สวัสดีครับ มื้อนี้คมไทบ้านสิมาพามาหากินแบบมาหลายอย่าง มื้อนี้มาใส่แห้วครับ มื้อนี้มาใส่แห้วหนูในป่าอ้อยครับ เขาเจ้าปลูกข้าวโพด เขาเจ้าตัดป่าอ้อย ตัดข้าวโพดออก เจ้าข้าวโพดออก มาใส่แห้วครับ ฮ้องมากัดอ้อยครับ มากัดอ้อย มากัด ฮ้องมากัดอ้อยเจ้าของ หมายครับ หมาย หมายครับ หมาย ใส่ไปหลังนึงแล้ว ทางเป็นแปลนนะครับ เที่ยวฮ้องมันเอาข้าวโพดมากินครับ ในป่าอ้อย มาลองเบิ่งครับ มื้อนี้มาลองเบิ่ง สิได้โตบ่ ฟ้ากะครึ้มแล้วครับ ฝนก็จั่งสิฝนสิตกนี่ล่ะ หลังที่สองครับ มา ทางครับ มื้อนี้เอาแห้วมา แห้วลวดครับ เอาแห้วมา 20 หลังครับมื้อนี้ มาลองเบิ่ง เอา เดี๋ยวใส่แห้วต่อกันครับ ครับ เอาเบิ่งกันครับมื้อนี้ บรรยากาศยามมื้อเช้า ใส่ไปแล้ว วานนี้ 20 หลัง ใส่บ่วงครับ ใส่บ่วงหนู หนูกัดอ้อย นี่มาติดตามรับชมกันครับ ว่าสิได้โตบ่ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ครับ ควายมัน มาเบิ่งกันครับ บ่โดนครับ หลังแรก หลังที่สอง บ่มาเลยครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ เบิ่งกันครับ สามหลังแล้วครับ โอเค ไปหลังที่สี่ครับ นะครับ ครับ หลังที่สี่ เอ้า นี่ครับ มีตัวครับ ครับ มีตัวครับ นี่ เห็นตัวแล้ว นี่ครับ เป็นไงครับ ครับ ครับ มีตัวครับ ไปครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ตัวเดียวครับ ใส่ถุงปุ๋ยแล้ว หนูท้องขาว 20 หลังครับ ได้ตัวเดียว มื้อนี้ประมาณ มื้ออื่นมาลุ้นกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ มักกะไลค์ถูกใจก็แชร์นะครับเด้อ กดติดตามเพจเล็กๆน้อยๆของช่อง KNP พาสวบ Channel สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ